โอเค กับ part ที่3แล้วตัดต่อความเร็วแสงกูเห็นแล้วธาตุไฟไฟเอาจิตใจมันไฟอะที่ลืม ฉันลืมตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆทำไมฉันรู้สึกเบื่อ ใกล้4 ทุ่มแล้วแฮะ อันนี้ผมอัดค้างไว้นะเนี่ย อัดค้างไว้ตั้งแต่ปีมะเฟืองมะไฟมะเกิดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะไฟแตงโมชีโยโหเพียว บอกไว้ก่อนนะครับ ครับ ว่า อะไรอ่ะ ก็บอกไปแล้ว โอเค ได้ดาบแล้วเนอะ ดีจังเลยเอาง่ายทำไมเสียงคล้ายกันวะ ฉันขอขวานอันหนึ่งเข้าใจไหม ตูดมึง ใส่กันแหละ ฉันขอขวานเหมือนกันนะ ทำไมมีคนเรียกตูว่าตูดหมึกวะ พี่ป้อนจะมาขัดจังหวะตอนบุกกำลังอัดคลิปภาคนรกสกปรกสกปรก อย่าควัน ออกไป ไอ้ เมื่อกี้เอเลี่ยนบุกนะครับไม่ใช่มีอะไรไม่ได้มีอะไรเลยเมื่อกี้แค่เอเลี่ยนบุกเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรจริงๆนะครับแค่เอเลี่ยนบุกเฉยๆนะครับ เดี๋ยว โอ้โห รู้สึกจะหอมหวนขึ้นกว่าเดิม อะไรหอมเหรอ อะไรหอมเหรอ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ ผมจะทำ ซุป กิน เอามาต่อ ล้าวเลยไม่ได้ มีใครทุบอย่างล้าว โอเค ไหนวะ ยากเหลือเกิน กระปัก ดินเกินถุย โอ้ย รู้สึกติดมาก นี่ ปั๊บเสร็จแล้ว ดึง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  แบงกาโมถุยเอ้ยเกือบ กลัวไปเลยเหรอครับ อ๋อไม่มีอะไร แค่ดาบนายเกือบเน่าเฉยๆอ๋อโอเค รู้สึกไอเป็ดธนูนี่หายไปนานแล้วนะ นายรู้ไหมไอเป็ดธนูมันไปไหนอ่ะรู้สึกว่ามันจะ ป่วยหนัก เอ้าเหรอโชคไปดีเลยนะเนี่ย ทั้งที่วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน เอาไว้ไม่ได้ พูดผิดวันที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าโอ้จริงด้วยดาวที่สวยจริงๆเลยเฮ้ย มา เมื่อกี้นี่มึงประชดลุงอะไรเนี่ย ดึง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 พูดทำไม <coughs> คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนผม นี่แหละครับเห็นไหมเนี่ยมันเป็นเกมอะไร น่าจะเป็นเกมเอ็กซ์ซินเกมเดียวกันผม ไม่ใช่ เกมเดียวกันหมายถึง คนสร้างคนเดียวกันที่สร้างเกมที่มีชื่อว่า ซอสอะไรเนี่ยซอสพริกมะเขือเทศถุย ยิง ยิง ยิงดิวะ จริงจริงจริง Yeah หมูป่าพริกกี้ไฟเดอร์เอาหกจุดได้ the fire สิ่งถุย ตึม จริงจริงจริง จริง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  ยิง ย่อโอ้ยไปดีกว่าดาบวัดกูหักแล้ว อีทำไม วัดดาบฉันก็หักโอ้ยวัดกูหักมันก็กูไปดีกว่า เฮ้ ไม่มีดีเลย โอ้มาไปหมดแล้วเนี่ย ช่างมันเถอะ เร็วกู อัพเร็วแล้ว เสียเวลาเปล่าๆตื้อกูชอบตัวนี้ แค่ เราเสียเวลาน่ะ ซื้อของ ตึงตึง ผมขอโล่อันนึงนะครับ แล้ว รู้สึกว่าไอ้ ตัวโล่เมื่อกี้รู้สึกจะพูดเพราะนะไม่เหมือนไอ้ตัวแพ้นั่นเลย พูดเลยมันก็พูดอย่างนี้ ฉันขอขวาน เล่มหนึ่ง ทำไมให้ฉัน ฉันจะอัดไข่แกนะไม่ก็ ฉันขอขวานเล่มหนึ่งไอ้ตูบมึก อะไรประมาณนี้เฮ้ย สร้างแลนด์มาร์ค โอ้โห แร่หมึกดำก็จะหมดแล้วถุย เกมนี้ขอย้ำนะครับการทาสีให้ทำสูตรผมไม่งั้นมันจะเปลืองไว โอ้โห เยอะ รู้สึกนี่มันก็เปลืองอยู่นะ ก็คือแบบอย่าคลิกแล้วก็ลากไปไว อย่าลากไปไวโอ้ เอ้ยเจ้าหมูไหนบอกว่าไอ้ ธนูปากเป็ดมันป่วยไง อ้าวผมไม่รู้นี่ โอเคต้องการธนูใช่ไหมฉันรู้ ใช่ครับ แม่ อยากให้เสียงมันแจ้จังทำไมเหรอ ก็จะได้พูดว่าเจ้านายคิดทำไมอุดขามึง ทุบทุบ ทุบเหมือนทุบหัวหมา ข้างๆบ้าน แปะแปะแปะ แปะแปะ แปะแปะแปะ อะไรอีกโอ้ ฉันต้องการขวานเล่มหนึ่งไม่งั้นฉันจะอัดตาแกให้เป็นเบ้าบูบู นี่พูดนรกกว่าเดิม นาสกปรกชินะ นาสกปรกมันแด่คนนั้นอันแล้ว ก็ใส่ เพิ่งรู้นี่แหละว่าเชือกทำมาจากแร่เหมือนกันโอ้โห เงือบไปไกลเลย เงือบชะเงือบงอคอ แล้วก็ปัก แร่สว่างไม่ใช่ ปัก ไป โอ้นี่มันแปลกจริงๆเลยนะเนี่ยตอนไหนเอ้าไม่ใช่คนทำอาวุธ นี่ ฉันไม่อยากให้คนมาพูดฉันว่าเจ้านายเนาะฉันรู้สึกมันเป็นคนโหดๆเงียบ นะ โอ้โหไม้เลยนี่ระดับไม้ นี่ ไม้กว่าเดิม โอ้โหนี่มัน อะไรวะ โอ้นึกว่าจะดี เอาขวานให้ดีๆหน่อยเนาะไม่งั้นฉันจะ อัดไข่แกงให้เละเป็นโจ๊กเลย มันจะโหดไปปะเนี่ย คุณแพะ ผมขอเรียกคุณว่า เจ้าแพะขี้เลี้ยนได้ไหมไม่ให้เรียกว่า แพะ ยอดเหลือนโอ้โห รู้สึกจะแย่กว่าเดิมนะรายชื่อนั้น เรียกฉันยังไงก็ช่างเถอะ เนี่ย คนภาคจะตายหายอยู่แล้ว โอ้โหเสียเวลาไปมากเร็วๆๆๆตายตายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิง ดึง มันจะฆ่าแกไอ้มันนี่นะ นี่นะลูกกระทะ ยิงตุ่มมา นี่ลูกมัน ดึงยิงมันอีกดึงตายซะเดือคัดแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงมาแล้ว คัดเธอดูกูตายแล้วนี่และในที่สุดกูก็ชนะ จบ bye bye